ไอ้กล้วยมึงเอารถหลุดได้ไงวะไอ้โง่
ตำรวจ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 
ขอขึ้นรถก่อนครับคุณตำรวจขอขึ้นรถก่อนครับขอขึ้นรถก่อนครับคุณตำรวจใจเย็นครับ
อะไรอ่ะ อะไรของมันอ่ะ
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรตำรวจไม่พูดอะไรเลยอ่ะแล้ววิ่งวนวนอยู่นั่นไหนอ่ะกูงงเลยนึกว่าจะล็อกได้หนึ่งคนแล้ว
เออไม่มันมันคือเฮียอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่เขาให้เราขึ้นรถหรือเปล่าแบบตั้งตัวอะไรเงี้ยเขาให้เราตั้งตัว ไงเอาลุงสิดิ
ไม่มันอันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเนี่ยตำรวจ
เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งลงจุดพอดีครับแล้วมันต่อเนื่องครับ
ผมจ่ายได้ไหมผมจ่ายได้ไหมผมจ่ายได้ไหม ผมจ่ายได้ไหม ผมมียี่สิบอ่ะ ผมจ่ายได้ไหม
เท่าไหร่ตำรวจเท่าไหร่
มันเดี๋ยวผม delay ให้ผมแจ้งในวอล delay ให้เอา เนี่ยคันนี้เอามาสี่พัน
อ่าสี่พันได้เลขอะไรครับ
เอาหล่นรถอีกแล้ว
ผมมีเงินสดพี่ผมมีเงินสด
หกสามหกครับหก
หกสามหกจะให้เขาไปเลย
ผมแจ้ง
delay เท่าไหร่ delay กี่นาที
สิบห้าที
โอเค
โอเคโอเคชิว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 
ไปไปไป
ข้างหลังมาลุงข้างหลังมา
แล้วกูต้องจ่ายทีละคันเหรอมันแจ้งกันมันแจ้งกันมันแจ้งกันมันแบ่งมันทำงานเป็นทีม
ใครมาทำอะไรวะตัด
มันทำงานเป็นทีมมันทำมันทำงานเป็นทีมมันทำงานเป็นทีม
ใส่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  เยี่ย จ่ายได้ไหมผมจ่ายได้ไหมทั้งคันเนี่ยเอามาสี่พัน
สวยแล้ว
ทั้งคันเนี่ยเอามาสี่พันไม่ได้ต้องใช้
เร็วเร็วกูจ่ายสวยแล้วกูจ่ายสวยแล้วเร็วกูจ่ายสวยแล้ว เสียงอะไรมันตึ๊งๆตลอดมาเนี่ย
เหี้ยเดี๋ยวแม่งผัดเปลี่ยนเป็นไม้ผัดเลยเขาดูนะมึงมันเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นวิ่งผัดเลย วนอะไรอย่างเงี้ยมาแล้ว
ได้พวกเราพวกเรา
ถอยนะ
เฮ้ยพวกนี้ไม่ได้จ่ายสวยไอ้เหี้ยเราควรเก็บตังค์มานะเราจ่ายให้ตำรวจเนี่ย
ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เฮ้ยกูจ่ายสวยตำรวจนะไอ้เหี้ย
จ่ายสวยเลยเฮ้ย
กูจ่ายสวยตำรวจนะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่จ่ายไม่จ่ายจ่ายสวยดิ
พวกพี่จ่ายตำรวจไปเท่าไหร่ครับพวกพี่จ่าย
จ่ายไปหมื่นนึง
จ่ายไปหมื่นนึง
ตำรวจมันกินหมื่นนึงเลยครับพี่
เออกันเดียสิบห้านาทีนี่ไงแล้วพวกมึงมาเนี่ย
เอางี้เอางี้เอาขอห้าพันละกัน
เออ
โอเคครับโอเคเอากระเป๋าเลยครับ
โอเคหกหนึ่งแปด
ลุงลุงบอก
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดห้าพัน
โอเคถือว่าอยู่กันได้อยู่กันได้อยู่กันได้ ถือว่าไม่เอาเปรียบกัน
เฮ้ยไอ้ที่นี่ตัวขโมยรถนี่สัตว์กูจำหน้ามึงได้
ใช่เหรอ
ไม่เอามึงขโมยรถพวกกูเหรอสัตว์
ไหนไหนคนไหนคนไหน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ป้านี่ป้ามึงมึงมึงคุยอะไรวะไอ้สัตว์มึงคุยอะไรนี่มึงยืนมึงทำคุยอะไร ตอบดิสัตว์ขโมยทำไมมึงขโมยทำไม
น้องพี่น้องพี่จานเท่าไหร่พี่จานเท่าไหร่พี่ขอโทษพี่
แล้วรถอยู่ไหนไอ้ขยะ
อยู่อยู่ข้างนอกพี่ข้างนอกจานเท่าไหร่พี่
อะไรเอาเสื้อมาได้เหี้ย
ตัวพี่ไม่เอาไม่เอาพี่เชื่อผมพี่อย่าพี่อย่า
ขโมยรถกูแล้วกันขโมยรถแล้วกัน
อย่าพี่อย่าอย่าพี่เชื่อผมพี่
ไอ้แจ็คตามไอ้แจ็ค
พี่ซื้อมาแพงไอ้สัตว์
เอาดิ มันว่าอะไรนะ
หนูไอ้แจ็ค
มันว่าอะไรอ่ะมันว่าอะไรอ่ะ
หนู
มันว่าอะไรอ่ะ
เหี้ยซื้อมาแพงไอ้สัตว์
มึงคนเสื้อมามึงคนเสื้อมาแจ็คเสื้อแพง
ตัวไอ้เหี้ยเอาโทรเท้าไว้หมด
เสื้อมึงมาไอ้เหี้ยบอกจานมาเอารถเลยรถจอดข้างนอก
ไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
อยู่ข้างนอกก
เร็วๆแจ็คช้าไปแจ็คเดี๋ยวตำรวจมา
แจ็ครู้ดิพี่
เหี้ยดงแตกแน่นอนตำรวจมาตรง
ปัดนางฟ้า
แจ็คแจ็คมึงห่อไปแจ็คห่อไปแจ็คไอ้แจ็คห่อไป แจ็คห่อไปแจ็คห่อไปแจ็ค แจ็คห่อไปแจ็ค
อยู่อยู่อยู่ใจ
เร็ว
เย็นนะใจเย็น
เร็วเร็ว
ไอออนไวออนไว
เร็วดิเฮีย
ไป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  ยาวหล่นรถ
เป็นเฮียอะไรเนี่ย เร็วดิเซิร์ฟ
คนแก้วครับเนี่ยไป เขาไปเก็บมาคันเนี้ย
ลงก้น
ทลายลังไอ้เหี้ยทลายลังทลายลังไอ้เหี้ยโดนทลายลัง
ไม่งั้นกูเก็บรถก่อนไหมรถมันบั๊กอ่ะ
ทีมันยังไงวะ
ไปเก็บรถก่อนรอบนึง
เออรถมันบั๊กก็ลุง
เออรถเก็บรถลุง กูเริ่มเข้าใจแล้วเลทแปดอ่ะกูเริ่มเข้าใจแล้วเลทแปดอ่ะ
ไม่ว่าคนมันเยอะไอ้เหี้ย
ได้มาห้าพันเท่ากับเราเราได้กำไรพันหนึ่งลุง
เออ เอา
ได้ผู้วัดเสื้อนารูโตะตัวนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ยแจ็คห่อไปแล้วได้อยู่ หมดตัวไอ้เหี้ย มันเป็นกล้าเนาะไอ้เหี้ยใส่เสื้อนารูโตะมาแล้วไปขโมยรถเขาไอ้สัตว์
เออมันไม่รู้ว่าเราแบบ
มึงรู้ไหมว่าเสื้อผ้าในตัวมึงเนี่ยมันมีมูลค่าเยอะขนาดไหน
ไม่ไม่คิดว่าคนอื่นไม่มีค้อนไง
เออเหลือเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์